สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับการบวกการลบพหุนาม 5 ข้อค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ ข้อที่ 1 x ลบ xy บวก 4 บวก x ลบ 3xy นะคะ ให้เด็กๆเรียงเอกนามที่คล้ายกันอยู่ด้วยกันเพื่อที่จะดำเนินการค่ะ x บวก x โอเค หมดแล้ว ต่อไป xy นะคะ ลบ xy ลบ 3xy บวก 4 โอเค x บวก x สัมประสิทธิ์ 1 นี่ก็สัมประสิทธิ์ 1 1บวก 1 เป็นอะไรคะ เป็น 2x นะคะ แล้วก็สัมประสิทธิ์หน้า xy คือลบ 1 สัมประสิทธิ์หน้า xy คือลบ 3 เป็นหนี้ 1 บาท เป็นหนี้อีก 3 บาท เป็นหนี้ 4 บาท แล้วก็บวก 4 ข้อที่ 1 เรียบร้อยแล้ว ต่อไปข้อ 2 ค่ะ ข้อ 2 นะคะ ลบ 5x บวก 1 บวก 7x ลบ 11 เอาเอกนามที่คล้ายกันมาไว้ใกล้กันเพื่อดำเนินการค่ะ บวก 7x ต่อไปก็ตัวเลขค่ะ บวก 1 ลบ 11 โอเค เสร็จแล้วนะคะ ดำเนินการค่ะ ลบ 5 บวก 7 ได้ 2x บวก 1 ลบ 11 ได้ลบ 10 ข้อที่ 2 เรียบร้อยค่ะ ไปต่อข้อ 3 ข้อ 3 นะคะ ลบ 4c กำลัง 2 บวก c ลบ c กำลัง 2 ลบ 18 เอาเอกนามที่คล้ายกันมาอยู่ใกล้กันค่ะ c กำลัง 2 ลบ c กำลัง 2 บวก c ลบ 18 โอเค 4 ลบ 1 เหลือ 3 c กำลัง 2 นะคะ ส่วนบวก c ไม่ต้องดำเนินการแล้ว ลบ 18 ก็เช่นเดียวกัน ข้อที่ 3 เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปต่อข้อ 4 ข้อที่ 4 นะคะ 6x กำลัง 3 ลบ 2x กำลัง 2 ลบ 3x กำลัง 3 บวก 5x กำลัง 2 ค่ะ เอาเอกนามที่คล้ายกันมาอยู่ใกล้กันเพื่อจะดำเนินการนะคะเอาดีกรีกำลัง 3 มาก่อน ต่อไปก็ดีกรี 2 ค่ะ 2x กำลัง 2 แล้วก็บวก 5x กำลัง 2 นะคะ หลังจากนั้นดำเนินการค่ะ 6 ลบ 3 เหลือ 3x กำลัง 3 นะคะ ลบ 2 บวก 5 ได้บวก 3 แล้วก็ x กำลัง 2 ข้อที่ 4 เรียบร้อยค่ะ ต่อข้อ 5 ค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ x ลบ xy บวก 4 บวก x ลบ 3xy นะคะ เรียงเอกนามที่คล้ายกันก่อนนะคะครูเอา x แล้วก็บวก x ลบ xy ลบ 3xy แล้วก็บวก 4 นะคะ มันเหมือนข้อ 1 ไหมเนี่ย 1 บวก 1 เป็น 2x นะคะ ลบ 1 ลบ 3 ลบ 4xy แล้วก็ตัวเลขก็คือบวก 4 ข้อที่ 5 เรียบร้อยค่ะ ขอให้นักเรียนทุกคนรักษาสุขภาพเป็นคนดีและเป็นคนเก่ง สวัสดีค่ะ